เห็นที่ตาว่าเธอกับเขาสิมีเขาเป็นตาที่ตาว่าเธอกับเขาสิมีเขาเป็นตากำลังเป็นผู้ห่างห่างข้างใส่กันเขาผู้นั้นมีไม่ใจสองตกเป็นร่องแน่นอนคือเจ้าตกเป็นเป้าให้เขาเยี่ยมเขายำคนคือทำไม่ตายเอาใจตั้งทารอที่นี้ยังรอถึงเธอจะเคยทำลายทิ้งรอยเท้าให้กลางใจก่อนไปลำลายอมรับว่าเคยโกรธเคืองและแค้นกันดาเพราะเจ้าจากลาด้วยการจำจีหัวใจ แต่พอเห็นเธอนั้นโดนเขาหลอกความจำความชอบก็เปลี่ยนเป็นความห่วงใย เห็นเธอคืนคงความแค้นก็ลาลงไปเห็นเธอโชคร้ายไม่คิดทำลายซ้ำนาง ยังเหลือบ้างด้วยความสงสารจะเป็นเจ้าเสียท่ายังเหลือบ้างด้วยความสงสารจะเป็นเจ้าเสียท่าเพราะว่าหน้าสมือบ่ถือแขนเกาลังมีแต่ตั้งใจห่วงคนดีปัญหามีขึ้นหาทั้งแก่บ่ทั้งแย่ที่เขาเป็นคนซอยถึงมีร้อยแต่เปิดอาสาไหลสวงเอาเมื่อเขาทำลายอย่ามัวเสียใจเลยนะย้อนมาเคียงข้างมีคนที่คอยรักยืนเมื่อเขาให้เป็นสำรองบ่น้องอย่าฝืนพี่เตรียมใจยืนรอคอยน้องคืนอ้อมใจ เตรียมใจละซอยหาทางแก่เตรียมใจละซอยหาทางแก่เตรียมมาเพียเสร็จเตรียมอย่ามองของนอนคนจนเตรียมต้อนรับน้องเตรียมห้องเก็บน้ำตาเสียเวลากับเขา มาปลุกรักของเราต้นใหม่ พี่เตรียมหัวใจ อภัย น้อง ขอบคุณครับ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากแสงจันทร์พระรามสอง
ขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกมาลัยน้ำใจจากแฟนๆ ครับพี่น้องที่มาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงสำหรับค่ำคืนนี้ ขอบคุณทุกความรักความอบอุ่นเด้อขอบคุณทุกรอยยิ้มและก็เสียงปรบมือ ทุกกำลังใจที่แฟนๆครับหยิบยื่นหน้าเวที ดีใจและก็ประทับใจครับ หน้าที่สุดท้ายครับผม จากกันด้วยความรักจากกันด้วยความแพงสำหรับราตรีนี้เด้อ ขอแฟนๆของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ หายทุกข์หายโศกหายพยาโรคค่าเด้อ FC ทุกท่าน คิดเงินขอยเป็นเงินครับ คิดทองขอยเป็นทอง ขอยเงินไหลกล่องทองไหลมาดื้อ ประกอบธุรกิจการงานใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ขอ FC ทุกคนร่ำร่ำรวยๆครับผม บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกศิลปินบนเวทีตรงนี้ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและ สวัสดีครับ
ขอบคุณสำหรับแสงจันทร์พระรามสองนะจ๊ะเด้อ
จบไปแล้วครับบรรยากาศเต้ยลานะครับ ที่วัดโกกากนะครับ วันนี้ FC นะครับ พี่น้องชาวกรุงเทพสมุทรสาครและจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ก็มาให้กำลังใจเยอะทีเดียวเลยครับนี่ตี 4แล้วนะครับ คนเยอะมากๆเลยวันนี้ครับทุกคน ตั้งแต่เริ่มทำการแสดงเนาะประมาณ สองทุ่มสี่สิบ นะครับจนตอนนี้ถึงตี 4นะครับโอ้โห แน่นเอียดเลยนะครับอายะเลยนะครับเต็มลานหมดเลยนะครับนี่ ครับ รวมไปถึงข้างบนนู้นด้วยเนาะข้างบนนู้นก็คนก็เยอะมากเลยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ FC ที่ให้ความรักความเมตตานะครับกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ FC นางเอกน้องแอมนะครับ ก็มารอเยอะเลยนะครับนี่ วันพรุ่งนี้นะครับ เราไปเล่นอยู่ที่วัดบางปิ้งนะครับ ข้างวัดบางปิ้งนะครับ ห่างจากนี่ประมาณสัก 15-16 กิโลนะครับ ไม่ไกลนะฮะก็ FC นะครับที่อยู่ ใกล้ๆนะก็ไปให้กำลังใจกันได้นะครับ วันนี้ไม่ใช่วันพรุ่งนี้สิวันนี้ นะครับ วันนี้วันที่ 26 นะครับ มกราคมนะครับ เราเล่นอยู่ที่ข้างวัดบางปิ้งนะครับ ห่างจากวัดโกกาประมาณ 15-16 กิโลไม่ไกลนะฮะไม่ไกลไปให้กำลังใจกันได้นะครับนี่ แล้วก็วันที่ 27 นะครับ วันที่ 27 เจอกันที่นวนครนะครับ นี่อาจารย์เต๋าเก็บของแล้วนะฮะอาจารย์เต๋า
เฮ้ยกลับไปแล้ว
ความสุขความสนุกนะครับของนะครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ลำเพลินเต้ยเสดิร์ดนะครับ ก็เป็นที่ถูกอกถูกใจของใครหลายๆคนนะฮะที่มางานในวันนี้นะครับ ผมเพิ่งมาครั้งแรกเนาะ มาครั้งแรกรู้สึกว่าโอ้โหงานใหญ่จังของกินเยอะมากเยอะจนแบบว่าไม่ได้เดินไปหาอะไรกินนะฮะ เพราะว่าอยู่หลังห้างมัวแต่ทำงานถ่ายรูปถ่ายอะไรหลายๆอย่างเนาะไม่มีเวลาเดินไปหาของกินนะฮะก็มี แม่แม่พ่อพ่อ FC ก็ซื้อมาให้นะฮะแต่ก็กินได้ไม่เยอะนะครับ <laughs> พอช่วงนี้กินแค่อิ่มนะกินแค่อิ่ม ใครๆก็เห็นว่าโอ้ทำไมผอมจังผอมจังฮะ ยังตกใจกับตัวเองว่าตัวเองผอมจริงเหรอ <laughs> โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกความรักความเมตตานะฮะเดี๋ยวเจอกันในครั้งหน้านะครับ ในวันที่ 13 มกราคม 2568 นะครับ ที่นี่นะครับ วัดโกกากนะครับ 13 มกราคม 2568 นะฮะ ก็เจอกันที่วัดโกกากเช่นเดิมนะฮะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งหัวใจเป็นกำลังใจให้ช่องดีเลิศประเสริฐศรีด้วยครับ สวัสดีครับ